สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนแห่งความรักนะครับก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามนะครับและมีข่าวประชาสัมพันธ์อีกเล็กน้อยครับสำหรับท่านใดที่สนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์จะเปิดสอนออนไลน์ในวันที่สามกุมภาพันธ์นี้ครับหรือถ้าใครสนใจใบดวงนางฟ้านะครับก็สามารถติดต่อคุณอ้อมได้ที่ช่องทางเดียวกันคือที่ ไลน์ แอด เอ่อที่ ไลน์ เฉยๆไม่ใช่ ไลน์ แอด ไลน์ เฉยๆ ไลน์ แอดมินยักษ์นะครับติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับเราไปที่ด้านจิตใจกันก่อนครับในช่วงเดือนกุมภาจะไม่มีดาวอะไรนะครับโคจรอยู่ในราศีพิจิกแล้วนะครับจะเริ่มมีดาวโคจรเข้าไปอยู่ในราศีธนูและก็ราศีมังกรตามลำดับดาวประจำตัวในช่วงแรกนะครับอยู่ในภพการเงินเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้จะหาเงินได้มากเป็นพิเศษครับและอังคารกับพฤหัสนั้นเป็นเกษตรสลับเรือนด้วยประกอบกับดาวพฤหัสเองก็เสวยมหัทโนฤกษ์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะเป็นช่วงหาเงินง่ายได้เงินไม่ยากแถมมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือด้วยและมีเกณฑ์นะครับที่จะพบคนถูกใจพบคนที่รักพบคนที่ชอบในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยครับหลังจากนั้นวันที่ห้ากุมภาพันธ์ดาวอังคารย้ายราศีไปเป็นอุดและได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะมีการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆมีการลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงดังกล่าวถ้าจะลงทุนอาจารย์มองตามดาวแล้วนะครับไม่ควรเกินวันที่สิบสามกุมภาพันธ์หรือว่าถ้ามีเหตุจะต้องเลื่อนก็แนะนำให้เลยวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ไปก่อนครับดาวจะไม่ดีในช่วงนะครับวันที่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ครับ นะครับหลังจากนั้นดาวอังคารย้ายเข้าไปอยู่ในภพสัชชะจะมีการติดต่อมีการวางแผนแล้วก็มีการเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่เจอคนใหญ่คนโตหรือมีนะครับการสัมภาษณ์งานเรียกสัมภาษณ์งานในช่วงนี้และในช่วงนี้อาทิตย์พุธอังคารอยู่ด้วยกันจะเป็นอะไรที่กล้าพูดกล้าแสดงความคิดมากเป็นพิเศษครับหลังจากนั้นวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ย้ายราศีและดาวศุกร์ก็ย้ายราศีครับตัวดาวศุกร์เองเป็นดาวคนรักเพราะฉะนั้นหลังจากวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนอังคารกับศุกร์จะอยู่ด้วยกันทำให้ในช่วงนี้นะครับคิดอะไรทำอะไรก็จะมีคนคอย support มีคนคอยสนับสนุนและมีคนคอยช่วยเหลือครับในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์หลังจากนั้นหนึ่งวันครับดาวพุธก็ย้ายราศีและดาวศุกร์ที่โคจรย้ายเข้ามาในวันที่สิบสามทำให้คนลัคนาราศีพิจิกนั้นได้ประทุมเกณฑ์นะครับจะได้เจอคนใหม่ๆเนื้อหอมมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาแล้วก็มีแต่คนคิดถึง ช่วงที่ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะครับระวังในช่วงวันที่เก้ากุมภาจนถึงวันที่สิบแปดกุมภานะครับในช่วงนั้นดาวอังคารเองจะเสวยตรียางเสาครับเพราะนั้นจะเจรจาก่อนหน้านี้หรือหลังจากนี้ก็สามารถทำได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านจิตใจครับทีนี้เรามาดู เกี่ยวกับเรื่องรายได้กันนะครับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับสามารถโอนมาได้ที่ PromptPay ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทะยักษะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับอ่ะทีนี้เรามาดูด้านการเงินกันก่อนในเดือนนี้ดาวรายได้หลักและดาวรายได้เสริมคือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสนั้นได้มหัทโนฤกษ์แล้วนะครับและก็อยู่กับดาวเกตแม้ว่าจะอยู่ในภพอริแน่นอนครับการหาเงินหาทองอาจจะมีอุปสรรคอาจจะมีปัญหาบ้างแต่อาจารย์มองว่าหลังจากนี้ไปมันจะมีคนคอยสนับสนุนมีคนคอยช่วยเหลือแล้วก็หาได้อย่างที่ต้องการไม่ต้องลดแลกแจกแถมเหมือนช่วงธันวาหรือมกราที่ผ่านมาประกอบกับดาวตัวท่านเองก็นะครับเป็นเกษตรสลับเรือนด้วยเพราะนั้นถ้าใครลุ้นเรื่องขอวงเงินกู้กู้แบงก์กู้บ้านกู้ธนาคารอยู่ก็มีเกณฑ์จะกู้ได้สำเร็จหรือจะเอาบ้านเข้าธนาคารเพื่อไปเอาเงินมาหมุนในระบบก็มีเกณฑ์ที่จะทำได้เท่ากับว่าในเดือนนี้เรื่องการเงินดีมากๆอังคารกับศุกร์ที่อยู่ในเรือนการเงินดาวศุกร์นั้นเป็นดาวคนรักและดาวศุกร์เป็นดาววินาศแสดงว่าท่านก็จะมีโชคมีลาภแบบไม่คาดฝันแถมอาจจะมีลูกค้ามี big order ให้กับท่านด้วยเช่นปกติเคยสั่งทีละ หนึ่งพัน กล่องคราวนี้อาจจะสั่งทีละ ห้าพัน หรือ หนึ่งหมื่น กล่องอะไรลักษณะนั้นครับหลังจากนั้นวันที่ห้ากุมภาอังคารย้ายออกจากภพการเงินแต่ไปได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ นะครับจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์นิดนึงจากเคยขายทีละเยอะๆขายทีละมากๆลดใหม่ครับอาจจะเคยขายทีละสิบลิตรก็อาจจะมีแพ็กเกจใหม่เป็นแพ็กเกจห้าลิตรแพ็กเกจสามลิตรขายยิบขายย่อยแต่รวมแล้วก็ยังหาเงินได้อย่างที่ต้องการเหมือนเดิมครับอาจารย์แนะนำให้นะครับถ้าใครว่างๆอาจจะมีการลงทุนทำนั่นทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมได้ในช่วงนี้และดาวมฤตยูซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องการขายออนไลน์นั้นกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม มกราที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภานั้นจะทำอะไรก็สามารถทำได้ดูแล้วไม่หนักหน่วงไม่มีปัญหาครับหลังจากนั้นวันที่สิบสามดาวอาทิตย์ย้ายราศีและดาวศุกร์ย้ายราศีทีนี้จะไม่มีอะไรโคจรอยู่ในภพการเงินแล้วนะครับแต่ดาวนั้นกลับไปได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสแสดงว่าท่านจะมีลูกค้าใหม่มีลูกค้าทางไกลมีลูกค้าต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติมครับเรียกว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าก็ช่วงนี้แหละหลังจากนั้นวันที่ สิบสี่ นะครับกุมภาพันธ์อังคารกับศุกร์ยังอยู่ที่เดิมดาวพุธย้ายราศีนะครับตอนนี้ถามว่าดาวราหูนั้นโคจรอยู่ในนะครับราศีมีนจะช่วยเรื่องอะไรไหมนะครับอาจารย์มองว่าถ้าใครอยากได้บ้านได้รถก็มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถหรือได้เป็นหนี้ธนาคารกู้บ้านกู้รถในช่วงนี้ก็สามารถทำได้ครับแล้วก็ดาวเกตที่อยู่กับดาวพฤหัสนะครับถ้าอยากใครอยากไปบนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออยากให้มีเงินเยอะๆนะครับถ้าได้ตามที่ต้องการแล้วจะไปแก้บนแนะนำเป็นช่วงวันที่ สิบเก้า เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เวลาเที่ยงคืนครับช่วงนี้ดาวเกตนั้นได้วรโคตมะนวางครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบห้า ดาวเกตย้ายราศีนะครับในช่วงนี้ถ้าท่านนะครับซื้อบ้านท่านจะได้เจ้าที่ดีถ้าท่านซื้อรถจะได้แม่ย่านางที่มีอานุภาพมีความศักดิ์สิทธิ์สามารถให้คุณแล้วก็ให้โทษกับท่านได้เพราะนั้นถ้าบูชาดีก็จะทำให้รุ่งเรืองถูกหวยถ้าบูชาไม่ดีก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ดาวเกตโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุและแสดงว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพและในทางกลับกันถ้าท่านได้วัตถุมงคลในช่วงนี้ก็จะส่งเสริมเรื่องการปัดเป่าอุปสรรคและนะครับการทำมาค้าขายมากเป็นพิเศษครับอันนี้นะครับเป็นทั้งหมดสำหรับเรื่องนะครับการเงินการทองในช่วงดังกล่าวครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันนะครับเนื่องจากดาวสุขภาพเป็นดาวพุธและดาวพุธยังเป็นดาวความสำเร็จดาวพุธนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรอยู่ในราศีเมถุนดาวพุธเจอกับดาวอาทิตย์ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่ให้ระวังทรัพย์สินเสียหายสูญหายโดนขโมยอย่าให้ใครยืมตังและระวังอุบัติเหตุจากการทำงานและอุบัติเหตุบนท้องถนน อวัยวะนะครับในช่วงแรกให้ระวังขาเข่าศีรษะแล้วก็นะครับระบบหายใจบวกท้องครับหลังจากนั้นนะครับดาวพุธนั้นจะมีการโคจรติดพิษเพราะฉะนั้นท่านจะมีเกณฑ์เป็นภูมิแพ้ผิวหนังในช่วงวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครับหลังจากนั้นนะครับวันที่สิบสี่ดาวอาทิตย์ย้ายดาวศุกร์ย้ายดาวอังคารย้ายดาวมรณะซึ่งเป็นดาวพุธนั้นโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องยางแตกยางระเบิดนะครับหรือประตูหน้าต่างโดนลมกันโชกอะไรลักษณะนั้นหรือบางทีก็ตกบันไดภายในว่าภายในบ้านเท่ากับต้องระวังอุบัติเหตุภายในบ้านแล้วนะครับระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นิดนึงช่วงที่ต้องระวังหลังจากดาวพุธนั้นย้ายเข้าไปอยู่ในราศีกุมจะเป็นช่วงตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับพอหลังจากนั้นแล้วนะครับก็จะต้องระวังเรื่องอ่าภูมิแพ้อากาศเล็กๆน้อยๆก็จะมีอะไรไม่หนักมากนะครับส่วนการทำศัลยกรรมนะครับตัวดาวพุธเองจะได้วรโคตมะนวางในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เวลา หกโมงเช้าจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เวลาตีสี่เท่ากับว่าจะสามารถทำได้แค่สองวันครับคือทั้งวันที่ ยี่สิบสอง ทั้งวันแล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม ทั้งวันครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดูแล้วนะครับมีช่วงที่ต้องระวังก็ระวังตามที่อาจารย์บอกนะอย่าเดินทางไกลอย่าประมาทนะครับแล้วก็หลังจากที่ดาวพุธย้ายราศีแล้วระวังเรื่องระบบหายใจเป็นหลักครับ ทีนี้เรามาดูอยู่ในเรื่องการงานกันนะครับเนื่องจากดาวการงานดาวรายได้ในเดือนนี้ดีทุกวันเลยเพราะดาวพฤหัสเองเสวยมหัทโนฤกษ์ซึ่งเป็นฤกษ์พ่อค้าและได้ตำแหน่งราชาโชคงานในช่วงแรกในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามนั้นดาวการงานซึ่งเป็นดาวอาทิตย์นั้นอยู่ในธาตุดินเพราะฉะนั้นเป็นงานหนักงานด้านเอกสารงานต่างประเทศงานที่ต้องติดต่อทางไกลนะครับส่วนงานที่จะต้องมีการเดินทางจะมีเข้ามาหลังจากวันที่เจ็ดนะครับ กุมภาพันธ์ไปแล้วในเดือนนี้เนื่องจากดาวอาทิตย์กับดาวพุธนั้นอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าจะมีงานบริษัทต่างชาติมีงานบริษัทต่างประเทศและมีงานเดินทางเข้ามาและประกอบกับดาวอังคารโคจรเป็นอุดอยู่ในภพสัตว์ช้าแสดงว่าท่านจะต้องมีการเรียกสัมภาษณ์งานแน่นอนในเดือนนี้จะสามารถเริ่มงานใหม่ย้ายงานได้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับช่วงที่ไม่ดีนะครับช่วงที่ไม่ดีอาจารย์มองว่าอย่าเริ่มงานอย่าสัมภาษณ์งานในช่วงวันที่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เพราะว่าดาวอาทิตย์นะขอโทษวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามจนถึงยี่สิบสามไม่ใช่วันที่สิบห้าวันที่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาคือดาวอาทิตย์ที่ย้ายไปเนี่ย นะครับจะไปอยู่ตรียางเสาพอไปอยู่ตรียางเสาแล้วมันเป็นตรียางที่ไม่ดีเพราะนั้นถ้าคุยงานในช่วงนี้จะได้งานที่ไม่ตรงปกนะครับและในช่วงนี้เนื้อท่านจะหอมมากๆเลยเพราะดาวศุกร์เป็นประทุมเกณฑ์ด้วยเพราะนั้นจะมีการเรียกสัมภาษณ์งานคุยกับท่านเยอะมากเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆคุยแล้วขอให้เลยครับให้ได้งานที่ดีที่สุดหรือตรงตามเป้าหมายที่สุดนะครับถ้าดวงไม่ได้ขี้เหร่เกินไปอย่างไรเสียในเดือนนี้ได้งานแน่นอนหลังจากวันที่ยี่สิบสามไปดาวอาทิตย์ นะครับเสวยเทวีฤกษ์นะครับอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นก็จะเป็นงานที่มีตำแหน่งเป็นการด้านการวางแผนเป็นงานติดต่อทางไกลเป็นงานต่างประเทศแต่จะเป็นงานด้านการพูดคุยเจรจางานจะไม่หนักเหมือนช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ส่วนการรับลูกน้องนะครับในเดือนนี้รับได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนแต่ถ้ามองเอาดาวอาทิตย์มาจับก็อย่ารับลูกน้องในช่วงวันที่สิบสามนะครับกุมภาจนถึงวันที่ยี่สิบสามกุมภาก็แล้วกันส่วนใครที่อยากจะก่อร่างสร้างตัวนะครับตอกเสาเข็มลงนู่นลงนี่ขยายกิจการสามารถทำได้หลังจากวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ไปดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในภพพันธุนั้นจะเสวยฤกษ์ดีนะครับเท่ากับอังคารเสาร์ราหูพฤหัสมฤตยูดาวใหญ่ห้าดวงเนี่ยมุมดาวเสวยฤกษ์ดีทั้งหมดเลยเพราะนั้นถ้าจะขยายธุรกิจก่อร่างสร้างอะไรก็สามารถทำได้ในช่วงดังกล่าวครับ ต่อมานะครับเรามาดูเรื่องสุดท้ายกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์นะครับก็สามารถโอนเข้ามาได้ที่ PromptPay เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชื่อบัญชีพิพัฒน์โยธาทยักษานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับอ่ะไปดูด้านความรักกันด้านความรักดาวมฤตยูกลับมาเดินเป็นปกติแล้วและดาวมฤตยูโคจรเล็งลักษณ์เพราะฉะนั้นอาจารย์จะมองว่าความรักที่เกิดขึ้นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากรักออนไลน์นะครับใช้แอปพลิเคชันหรือมีการคุยกันผ่าน Facebook ผ่านโปรแกรมอินเทอร์เน็ตหรือว่า ไอ จี อะไรต่างๆด้านโซเชียลประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าในช่วงนี้นะครับด้วยความที่ดาวศุกร์นั้นได้ตำแหน่งมหาจักรและอังคารกับศุกร์นั้นอยู่ด้วยกันเพราะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าจะได้คนสวยหน้าตาดีมีรายได้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนเจ้าโปรเจกต์แต่ดูแล้วทัศนคตินิสัยอะไรต่างๆไปกันได้เพราะนั้นอาจารย์เชียร์มากเลยในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ครับหลังจากนั้น ดาวอังคารจะย้ายราศีดาวศุกร์ยังคงอยู่ตรงนี้นะครับนะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่มีรายได้หลักและรายได้เสริมดีนะครับเป็นคนที่ฉลาดทันคนหน้าตาดีนะครับแต่เป็นคนที่กล้าคิดกล้าพูดเรียกว่าปากร้ายกว่าในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าครับแต่ด้วยความที่ดาวศุกร์นั้นนะครับในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามก่อนที่ดาวศุกร์ย้ายราศีนั้นเสวยฤกษ์ดีทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นรักที่ท่านไม่ถูกเอาเปรียบครับหลังจากนั้นวันที่สิบ สาม กุมภาพันธ์นะครับ ดาวศุกร์ย้ายไปเจอกับดาวอังคารอีกครั้งหนึ่งทีนี้ดาวอังคารนั้นใหญ่กว่าดาวศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่แอบมาชอบท่านไม่ใช่ท่านไปจีบเขา เขาจะมาจีบท่านนะครับ แต่ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสามนั้น ท่านอาจจะต้องไปจีบเขานะ แต่หลังจากนี้นะครับเขาจะมาจีบท่านเป็นคนนะครับมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินมองเรื่องครอบครัวเป็นใหญ่ หน้าที่การงานความรักดีหมดเผลอๆบ้านมีมรดกด้วย หลังจากนั้นวันที่สิบสี่ดาวพุธย้ายเหลือเพียงอังคารกับศุกร์เหมือนกันช่วงนี้เป็นช่วงที่ชอบใครต้องเข้าไปจีบเลยนะ เพราะว่านะครับอังคารกับศุกร์นั้นอยู่ด้วยกันเพียงสองราศีและได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสด้วย เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่หน้าใหม่ไม่เคยเจอเป็นคนที่เข้ากับผู้ใหญ่ได้เป็นคนที่รักครอบครัวเอาว่าไม่ใช่สายปาร์ตี้เท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้ดาวศุกร์มันก็จะมีมุมไม่ดีอยู่ระยะเวลาสั้นๆครับช่วงที่ดาวศุกร์เสวยตรียางเสา จะเป็นช่วงวันที่สิบหกนะครับกุมภาจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาในช่วงนี้นะครับพอดาวศุกร์เสวยตรียางเสาจะมีห้าอย่างที่ไม่ดีครับก็คือจะเป็นทั้งหมดหรืออย่างใดอย่างหนึ่งอารมณ์ร้ายเจ้าชู้ยาเสพติดการพนันหรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับให้เว้นการปัดขวาหรือใครทักช่วงนี้อย่าได้รับเข้ามาอาจจะไม่ตรงปกหลอกรวยนะครับก็คือรวยแบบหลอกๆรวยไม่จริงอะไรลักษณะนั้นครับเพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นนะครับหนึ่งถึงสิบหกก็รับเข้ามาได้หลังจากยี่สิบเอ็ดก็สามารถรับเข้ามาได้แล้วก็หลังจากยี่สิบเอ็ดไปเป็นคนที่บ้านมีมรดกมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นคนที่สะสมของเก่ามีของเก่าที่ดีสามารถขายได้ในอนาคตอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะครับการเงินความรักการงานเรียกว่าแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ที่ดีมากๆเลยถ้าพื้นดวงท่านไม่ได้ซวยจนเกินไปอาจารย์ว่าในเดือนนี้ท่านจะยิ้มออกแบบกว้างๆเลยครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับ